สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สุคนนะคะวันนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้ววันนี้อันจะพาไปเที่ยววัดล้านขวดกับคุณสามีนะคะเนาะเอามอไซค์ไปคนละคันค่ะ จากการเดินทางก็ใช้เวลาชั่วโมงกับสี่สิบสี่นาทีนะคะค่ะไปอย่างเดียวค่ะ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อไปเที่ยววัดล้านขวดจังหวัด sisaket อำเภอขุนหาญค่ะ
แอนนี่กับมินโคบนถนนกว้างใหญ่ scooter วิ่งไปใจเบาๆ ขี่ผ่าน isaan กับลมในผมปลายทาง sisaket วัดที่งดงาม ขี่เล่นกลางฝนเราไม่แคร์ เสียงหัวเราะก้องไปความรักในอากาศสำรวจความงาม จับมือไปด้วยกัน ในแผ่นดิน isaan ที่สวยงาม หยดฝนเต้นระบำบนเสื้อแจ็คเก็ตของเราอย่างอิสระ ผ่านทุ่งเขียวขจีและต้นไม้เก่าแก่เราพบวัดที่สูงใหญ่และงดงาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนอันงดงามนี้ขี่เล่นกลางฝนเราไม่แคร์ เสียงหัวเราะก้องไปความรักในอากาศสำรวจความงาม จับมือไปด้วยกัน ในแผ่นดิน isaan ที่สวยงาม
เอาเท่าไหร่ดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
Uh,
นู่นเต็มถัง
uh, full.
เต็มถัง
Samsung.
เอาเอาอีกยี่สิบหรือ
ninety-one.
กดเบาๆรุ่นนี้ตัวนี้มันน้อยวันนั้นกระเฉาะทีเดียว
เอ้ย Mm-hmm.
Filming.
Yeah. Now it's filming.
Mm, mango.
Yuhu. Mm. Mango. After five <laughs> minutes.
No, we already come more than half hour.
Mm-hmm. Well. Mm.
คือกัสซูล่า
Fruit. Früchte. twenty baht, huh? twenty baht.
twenty บาทอีก
Ah, twenty baht. Hmm.
ยอดเจดีย์ทองส่องแสงในแสงหมอกเทียนสั่นไหวอะไรจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ เราไหว้คำอธิษฐานใจรู้สึกเบาใน sisaket ทุกอย่างดูใช่ไปหมด
Start to rain, not so nice weather, so we stopped. Oh.
ขี่เล่นกลางฝนเราไม่แคร์เสียงหัวเราะก้องไปความรักในอากาศ
Huh? Gentleman, huh?
Where in front behind?
Look, look. Just,
Where in front behind?
they have only three holes, darling.
Yeah, but we have to put in front behind. You see upside down.
No, <laughs> no, no. It's right like this.
You huh?
Very nice.
Holiday with temple raining.
Darling, I bring you to the best places in Thailand, you know. Five star,
Whole weight already.
five star road. <laughs> Ready. And go.
สำรวจความงามจับมือไปด้วยกันในแผ่นดิน isaan ที่สวยงาม
Next stop, P T T station. Yoo-hoo! Code, how much we spent then?
Uh, I don't know, maybe fifty, forty baht.
Ah, only?
Small one.
Really?
Uh.
Ah, okay.
ขับบน scooter ของเราฝนเริ่มจางลงความทรงจำยัง คงอยู่ของการเดินทางที่เราสร้างแอนนี่กับนิโค ผูกพันตลอดไป ด้วยเวทมนต์ของ
สู้ๆ darling.
isaan ที่เราได้พบเจอ กลับบน scooter ของเราฝนเริ่มจางลง ความทรงจำยังคงอยู่ของการเดินทางที่เราสร้าง แต่นี่กับนิโค ผูกพันตลอดไป ด้วยเวทมนต์ของ isaan ที่เราได้พบเจอ
Your destination is on the left.
นี่ก็เพิ่งพักกับอาจารย์เนี่ย ทำโต๊ะโต๊ะสิบเก้าอี้ยี่สิบ ทำได้ ทำโต๊ะแบบหมดเลยเนี่ย
You have small pizza also. You want? Try one is small size. ต้องจับเรื่องนี้ต้อง
Okay. ครับ
ผ่านแดน isaan อันกว้างใหญ่ วัดงามส่องแสง สวยใสและชัดเจน หลังคาทองอาราม ในแสงแดดอ่อน ในใจกลาง isaan เราพบความสุขล้น โอ้ isaan งดงามดังสวรรค์ ด้วยวัดอันสงบสุข และอาหารอร่อยเป็นการเฉลิมฉลอง ใน isaan เราพบสิ่งที่ดีที่สุด ทุ่งนาที่กว้างใหญ่ สุดสายตา พระสงฆ์สวดมนต์ในความสงบ ประเพณีและวัฒนธรรม ฝังรากลึกที่นี่ ทุกวัดเล่าเรื่องราว ชัดเจนและประณีต โอ้ isaan งดงามดังสวรรค์ ด้วยวัดอันสงบสุข และอาหารอร่อยเป็นการเฉลิมฉลอง ใน isaan เราพบสิ่งที่ดีที่สุด ทุ่งนาละลา ร่อยและประณีต อาหาร isaan ทำให้ใจเราเบิกบาน ทุกมื้ออาหารเป็นความสุข ทุกคำเป็นฝัน ในดินแดนแห่งรอยยิ้มที่เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน โอ้ isaan งดงามดังสวรรค์ ด้วยวัดอันสงบสุข และ อาหารอร่อยเป็นการเฉลิมฉลอง ใน isaan เราพบสิ่งที่ดีที่สุด ผ่าน isaan ด้วยความสุขในสายตา ทุกช่วงเวลาเป็นชิ้นส่วนล้ำค่า ในวัดและอาหาร เราพบความสุข ใน isaan อันงดงาม เราจะกลับมาเสมอ ผ่าน isaan ด้วยความสุขในสายตา ทุกช่วงเวลาเป็นชิ้นส่วนล้ำค่า ในวัดและอาหาร เราพบความสุข ใน isaan อันงดงามเราจะกลับ มาเสมอ
เอาเอาเอากระจายน้ำค่ะอันนี้ เอามาเดียว มาแป้งขายที่ไหน อ๋ออ๋ออันอัน อ่าค่ะ อันนี้ ยี่สิบ แล้วก็กระต่ายอันหนึ่งตัวไหนจ๊ะ
ปลาดุกรสแค่สิบบาทครับเอาจักโลจ้ะ
Yeah.
Chicken and meatball.
It's okay.
เอาหัวกบจ้า หมกหน่อไม้หมกกบ หมกหมู ชาเดียวจ้ะ อ่ะกับข้าวเลยจ้า หน่อไม้นะคะ เอากี่อันคะเดียว
เอา chicken over there. Can I have to buy over there?
Mm.
I want to
ยี่สิบบาทค่ะ
ใส่
Good. You want to put here?
Sorry.
Okay.
Can I buy over there?